ตัวอย่าง จงแก้สมการ x ยกกำลังสองบวก 6x เท่ากับ 40 ด้วยวิธีการของอัลโควาริชมี สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังรูป โดยที่ความยาวของด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้น รูปในจะยาวเท่ากับคำตอบของสมการ และความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แรงเงา ยาวเท่ากับ1ส่วน4คูณ6นั่นก็คือจะเท่ากับ3ส่วน2ดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แรงเงาจะเท่ากับ6ส่วน4ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ9ส่วน4และพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่จะเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก4คูณ6ส่วนด้วย4คูณ x บวก4คูณ9ส่วน4จะเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก 6x บวก9ซึ่งจากโจทย์เราจะเห็นได้ว่า x ยกกำลังสองบวก 6x จะเท่ากับ 40 เราสามารถที่จะแทนค่า x ยกกำลังสองบวก 6x ได้ก็คือเท่ากับ 40 นั่นเอง บวกอีก 9 ก็จะเท่ากับ 49 ดังนั้นความยาวแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่เท่ากับ 7 นั่นคือ x บวก2คูณด้วย3ส่วน2จะเท่ากับ 7 x จะเท่ากับ 4 นั่นคือคำตอบที่เป็นจำนวนบวกของสมการ x ยกกำลังสองบวก 6x เท่ากับ 40 คือ 4